โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
ปปช.จังหวัดลพบุรีจัดแถลงผลการดำเนินงานในรอบปี 2567 มีเรื่องร้องเรียน 29 เรื่อง พบหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมากที่สุด 19 เรื่อง วันที่ 25 มกราคม 2567 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.ประจำจังหวัดลพบุรี นายอิสระพงศ์อิสระพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดอ่างทองรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนางณัฐพรพันธีวงศ์เจ้าพนักงานตรวจสอบทรัพย์สินชำนาญการพิเศษนายยอดยิ่งเวชัยภูมิพนักงานไต่สวนระดับสูงและนางนันทวรรณหอมทรัพย์เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการพิเศษร่วมกันแถลงผลการดำเนินงานของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดลพบุรีในรอบปีที่ผ่านมาโดยสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดลพบุรีเผยผลการดำเนินงานด้านการป้องกันการทุจริตงานด้านปราบปรามการทุจริตและงานด้านการตรวจสอบทรัพย์สินขึ้นมาเป็นประเด็นสำคัญโดยงานด้านการปราบปรามทุจริตผลการตรวจรับคำกล่าวหาในปี 2567 ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 ถึงเดือนกันยายน 2568 รวมจำนวน 29 เรื่อง โดยอำเภอบ้านหมี่มีจำนวนเรื่องร้องเรียนมากที่สุดจำนวน 9 เรื่อง เรื่องที่ถูกกล่าวหามากที่สุดอยู่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมากถึง 19 เรื่อง ประเภทเรื่องร้องเรียนมากที่สุดได้แก่การปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบจำนวน 16 เรื่อง การทุจริตในการจัดทำงบประมาณ 4 เรื่อง และการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตัวและประโยชน์ส่วนรวม 3 เรื่องตามลำดับนอกจากนี้ยังเปิดเผยข้อมูลคดีที่คณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิดอดีตนายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอดอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีทุจริตเข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียในการจัดซื้อจัดจ้างรถสุขาเคลื่อนที่เป็นเหตุให้เทศบาลเขาสามยอดได้รับความเสียหายจำนวน 925,064 บาท 77 สตางค์ทางนี้การชี้มูลความผิดทางอาญาของคณะกรรมการปปช.ยังไม่ถือเป็นที่สิ้นสุดผู้ถูกกล่าวหายังเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำพิพากษาของศาลอันถึงที่สุดสำหรับการสรุปผลการดำเนินงานด้านตรวจทรัพย์สินสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดลพบุรีได้รับบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของคณะผู้บริหารท้องถิ่นในเขตพื้นที่จังหวัดลพบุรีระหว่างปีงบประมาณ 2567 จำแนกตามประเภทการตรวจสอบเป็นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินตรวจสอบปกติจำนวน 11 บัญชีตรวจสอบยืนยันจำนวน 14 บัญชีและตรวจสอบเชิงลึกจำนวน 6 บัญชีโดยรับยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใหม่ปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2567 ถึง 19 มีนาคม 2568 จำนวน 62 บัญชี อย่างไรก็ตามการแถลงข่าวผลการดำเนินงานของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดลพบุรี และประชาสัมพันธ์ให้ทุกภาคส่วนได้รับทราบถึงการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตโปร่งใส ตรวจสอบได้รวมทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้เข้าถึงข้อมูลข่าวสาร มีส่วนร่วมในการเสนอความคิดเห็นเพื่อป้องกันการทุจริต มิสเตอร์โทนี่รายงาน
ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไบรท์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี
สนับสนุนข่าวโดยบริษัทมโหฬารเบเกอร์และไอคาวาน่าคาเฟ่ร้านรุ่งรัศมีโลกแห่งของเล่นเด็กมีมาตรฐานมอก.